ทุกท่านนะครับผัมหวัดดีพ่อสวัสดนะครับเนาะ
สวัสดีคร บ อ่าสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี และก็แอดมินด้วยกันเด้อเสียพอวันมาไทยเออ
ครับผม เป็นยังไงแม่อุดรเป็นไงบ้างครับพ่อครับ
แม่อุดรเนี่ยก็ยังชั่วแล้วเนาะใกล้จะดีขึ้นนั่นแหละ
ใกล้จะดีขึ้นแล้ว
แมนขาเล่าน่ะมันเล่าเป็นเป็นเตะไอ้เตะสังกะสีส่งส่วนสังกะสีเดี๋ยวมันมันสังกะสีเดี๋ยวมีสนิม
ครับ
เกิดว่าเล่าว่ามันเตะหน่อยๆนึงไปหาเอาหน่อยๆนึงนะ
อืม ครับ
เราเลยถือว่ามันบ่เป็นแห้ง
ครับ
มันบ่เก็บแห้ง
อืม
ว่ามันก็สะสมเนี่ยบัด
ครับ
คือแทนเนื้อเจ้าของเน่าบัด
โอ้โฮ
เอาเขาไปหอดเขาว่าไอ้ติดเชื้อไอ้ติดติดเชื้อในกระแสเลือด
โอ้ ครับ
เออนี่ล่ะจำไปเขา
อาแต่ว่าดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับแม่
ดีขึ้นแล้วครับ
ก่อนอื่นก็ต้องถามข่าวคราวกันก่อนเนาะ ก่อนจะฟังแนวทางเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ครับ ครับครับมันก็ต้องถามล่ะก็ดีใจนะขอบคุณหลายๆ
เออถามข่าวคราวกันก่อนนะครับ
เออ
ไม่ใช่มาถึงได้ตัวเลขเลย เฮ้ย
<laughs> กับบ่ล่ะ
อา ๆเป็น
คันบ่ได้คันบ้านนั้นพ่อกับบ่กล้าบอกกัน <laughs> เออ
<laughs> ก็คือว่างวดที่แล้วก็ ห้าสอง เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ
งวดที่แล้วของคุณพ่อก็ ห้าสอง ก็เข้าอยู่นะครับ เป็นชุด แปดหาง
เป็นเป็นเป็นตัวกลับพ่อให้สองหา
ครับ
ไอ้อันอันถามว่าให้กลับบ่พ่อบ่ให้กลับเห็นบ่
อืม
มันผัดไปออกกลับซะ
รอบนี้กลับไหมครับพ่อ?
บ่มีกลับเลยบางหันไอ้ไอ้บอกว่าบ่ต้องกลับเลยเขาเจ้าพิมพ์มานั่น เอฟ ซี พิมพ์มาแล้วโอ้ยบ่ได้กลับเลยพ่อบ่ได้กลับเลยจังซี่นะ
ครับ
แล้วบางคนเขาก็มีกลับอยู่
แต่ แต่ว่ารอบนี้กลับด้วย
วันนี้วันนี้คันในเพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วก็พิจารณาเอา
ครับ
นั่นล่ะพิจารณาเอา
อืม
ไอ้เรื่องว่ากลับบ่หรือบ่กลับนั่นแล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่เอฟซี
เพราะว่าแม่นเพราะว่าไปเห็นมาแล้ว
เนาะว่า ชอบไหม
อืมที่ว่าถามว่าเขาบ่เขาตัวกลับ
เข้าตัวกลับ
แม่นเขาตัวกลับพอสิเป็นตรงๆอะนะหมายว่าสองหามันให้สองหามันออกหาสองคือเป็นตัวกลับแค่ว่ามันก็มันพลิกกลับซื่อๆ
ครับ อืม ครับ
จากสองหาเป็นหาสองสินะอืมก็
เอาแต่รอบนี้ก็คือว่า
เพิ่นให้มาแล้วครับรอบนี้
เพิ่นให้มาแล้ว
ให้มาหมายว่า
หลายหางไหมพ่อรอบนี้เนี่ย?
มันมันมันบ่ฟังฟังพอเว้ากันเด้อเพิ่นให้เป็นกล่องออกมาในความฝันน่ะ
ครับ อ๋อ ในฝัน
ในฝันเป็นเป็นเป็นกล่องออกมาสีขาวยาวประมาณแค่นี้แหละเพิ่นจะเอายกมาให้สองกล่องสองกล่องนี่เพิ่นว่าเอามาให้แล้วสองกล่องให้ปล่อยกล่องนี้ก่อนสินะ
ในฝันใช่ไหมพ่อ?
ในฝันในฝันพอให้ปล่อยกล่องนี้ก่อนเด้อ
ครับ
บาดนี้พอว่าก็เลยนัดว่าให้ปล่อยมื้อใดปล่อยคือมื้อนี้มามื้อมาคือมื้อมื้อนี้ก็วันพฤหัสเนาะ
ครับ
ก็มาปล่อยมื้อนี้ปล่อยมื้อนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นลงมาเลยเขาไม่ได้จับขึ้นมาก็นึกถึงเพิ่นมันก็ลงมาหา
ใครครับพ่อลงมาเนี่ย
ปู่แหล้วปู่
อ๋อเจ้าของสูตร
แม่เจ้าของสูตรเพิ่นเพิ่นก็มาบอกคันบ่มีเพิ่นพ่อก็เฮ็ดบ่ได้
ครับ ครับผม
เฮ็ดสูตรมันสิมันสิรับหูรับตาเฮ็ดได้บ่แม่นเด้
ครับ
ก็เพิ่นมาบอกมาชี้แจงว่าเพิ่นพาเฮ็ดจังซั่นจังซี่ก็บัดห่าเพิ่นเซาเฮ็ดน่ะจำบ่ได้เลยล่ะในสูตรน่ะจำบ่ได้เลยจักเพิ่นพาเอาตัวใดมาใส่ตัวใดเออแค่เลขมันมีอยู่สิบคู่ไอ้สิบ
ครับ
สิบตัวเนาะมันหมุนกันอยู่หั่นเออมันเหมือนคู่เด้เอาตัวเด็กหนึ่งเด็กสองเด็กสามเด็กสี่มาบวกมาหารกันอยู่หั่น
ครับ อ๋อ ก็ ก็คือว่าท่านจะเข้ามาในสมาธิเรา อย่างงี้เหรอครับพ่อ?
แม่นกันกันนักนึกถึงมันก็สิมามาให้เฮ็ดพาเฮ็ด
พาเขียน พาจับ พาเขียนเลย
แม่นแม่นครับแม่น
อ๋อ
ต้องพาเขียนเด้ อันสูงสิว่าให้พอเฮ็ดมาทุกเทื่อนั่นบ่ว่าสิเฮ็ดเอาเองดิ
ครับ
เพิ่นก็ต้องมาอันนี้ก่อนแต่ก่อนไอ้กิ่งที่บ่ไอ้ไปเรียนมานั่นตอนนั้นสมองพอยังดีอยู่ดิ
ครับ
บัดพอมันมาถึงรถรถพาลงนี่น่ะเสียองค์ะเลย
โอ้โฮ
ก็เลยว่าคิดเห็นพี่เห็นน้องบอกตรงๆว่าพี่น้องคุมื้อยังจื่อได้บ่เบิดทุกคนเอา
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ?
เอาขนาดนี้แหละไม่ซ้ำเกิดใหม่ตอนพ่อเกิดเขาบอกว่าตอนพ่อสิฟื้นมาเป็นคนใดนี่เขาจูดผู้ไอ้ที่เขาไอ้พอดีปีใหม่พอดีนะ
ครับ
จูดจูดผู้ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังนี่พ่อฟื้นเนาะฟื้นตอนนั้นพอดีสำหรับพอพ่อผู้เก่าตายไปแล้วคนใหม่ขึ้นมา
อืม ครับผม
แมนเขามาแทนอันนี้พ่อบอกเรื่องจริงให้ฟัง
ครับ
เออที่ว่าไปเห็นนรกสวรรค์นั่นพ่อบ่อยากมาเปิดดอกว่าเปิดไปแล้วบ่จะบ่อยากมาเว้าอีก
ครับผม
ในในในจุดนั้น
อา
พอสิบ่เว้าบ่เว้าเอ่ยถึงนะผู้ใดว่าเฮ็ดความดีหรือเฮ็ดบ่ความบ่ดีก็แล้วแต่ผู้ใดผู้ใดเพิ่นปฏิบัติเอา
แต่ว่า แต่ว่าสูตรของพ่อเนี่ย
ครับ
พ่อไปเรียนมาแต่เดี๋ยวนี้น่ะ
แม่น
ก็คือว่าเจ้าของสูตรที่ท่านมรณะไปแล้ว
แม่น
ท่านเข้ามา
แม่นครับ
บอกพ่อในจิตใช่ไหมครับ?
ครับผม
โอ้ ต้องอธิบายเอฟซี
มันสิบ่ได้มีอาการสั่นอาการหยังดอกเพิ่นสิเข้ามานี่คันจับปากกาขึ้นยกสมองพอมันสิโล่งออกเลยมันสิแจ้งจ้าออกเลยว่าง่ายๆซะ
ครับ แล้วก็เขียนเองเลยเหรอครับพ่อ?
เพิ่นพาเขียน
เออ
เพิ่นพาเขียนเอาตัวนั้นมาใส่กันตัวนี้มาใส่กันเด้อ
ครับ
นี่พ่อที่นั่งเฮ็ดมาหันเป็นชั่วโมงหมดจ้ะ
นั่ง นั่งอยู่คนเดียวนี่
นั่งอยู่ก็แบบ <laughs>
โอ้ กับเจ๊จันจิรานี่
แม่น
โอ้ ครับผม
นั่งผู้เพิ่นไอ้ไอ้นี่แล้วแต่ว่าคันสิมาเฮ็ดเฮ็ดย้อนย้อนสอนก็บ่ได้ดอกเพราะว่าต้องเอาที่เฮ็ดมาแล้วให้เบิ่ง
ครับ
มันจะง่าย
ครับผม
มันก็บ่อยากรบกวนเพิ่นคือกันเพิ่นนัดอีกปล่อยอีกรอบสองก็คือวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์
อื ม ครับผม
วันอาทิตย์
อันนี้คือชุดแรกใช่ไหมครับพ่อ?
ชุดแรกครับชุดแรก
มีหลายหางไหมพ่อครับ
มีอยู่สามหาง
งวดนี้ งวดนี้ชุดแรกมีอยู่สามหาง
มีอยู่สามหาง
รอบก่อนมีสี่นะพ่อเนาะ
รอบรอบก่อนมีสี่พอคิดว่าไอ้ชุดสองอาจจะมีอยู่สามหางคือกันสิเป็นหกหางมันลดลงมาดิ
โอ้ แต่ละงวดไม่เหมือนกัน
บ่คือกันแต่ว่างวดใดมันสิเข้ามานั่นจังเที่ยมันสิเฮ็ดให้มีเดี๋ยวอยู่สองหางยามใดนั่นมันสิค่อยยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นเลย
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มยากแล้วนี่
ยากแบบไหนพ่อ?
ยากที่เฮ็ดคิดไปคิดมามันเริ่มไปเริ่มมาเริ่มไปเริ่มมานี่เลขมันยังลดลงมาเดี๋ยวเดียวสามนี่
อืม
เอาเอาเอาอันนั้นมาให้เพิ่นเบิ่งดูตัวเขียนตัวก่อนน่ะตัวเขียนน่ะนี่นี่เห็นบ่เฮ็ดเป็นชั่วโมง
โอ้
นี่นี่นี่
ผมนึกว่าลายแทงอันเนี้ย
เฮ็ดเป็นชั่วโมงนี่พี่น้อง
อันนี้ อันนี้คือพ่อ
คือเพิ่นพาเฮ็ด
เพิ่นพาเฮ็ด
ครับ
โอ้ แต่ว่าอยู่ในมือผมเนี่ยคือมีสามหาง
เฮ็ดออกมาแล้ว นี่นี่ตัดตัดออกมาได้เด้อ
อ๋อ
นี่ตัดออกมาได้วิ่งเก็ต
วิ่งเจ็ด
ครับแล้วงวดนี้มันสิไปเฮ็ดอีกรอบสองหามาเข้าเก็ตอีกตัวเดียวก็จักสิเฮ็ดจังไดมันสิออกมาจังไดยังบ่ทันรู้อยู่
อ้าว ก็คือว่าเหมือนท่านจับมือเขียนเลยใช่ไหมครับพ่อ?
แม่นครับแม่น
อืม
นี่ล่ะ
อ้าว ผม ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะ
เอาก็เรื่องจริงเนาะ
เอออันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อเนาะ
เออ พอมันเชื่อส่วนบุคคลนั่นล่ะพ่อก็เชื่อแต่พ่อนี่ล่ะ
ครับผม เออ
เออเอาอีดีไผสิว่าจังไดก็สร้าง
บ่สน
บ่สนเอาเลขเจ้าของอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> เออ
กี่งวดแล้วพ่อ กี่งวดแล้วครับผม?
ว่ามันเจ็ดงวดหรือแปดงวดบ่มันหลุดผ่านงวดหนึ่งแล้ว
เจ็ด
เจ็ดที่แปดเจ็ดที่แปด
เจ็ดงวด ไม่รู้นะ กี่ กี่งวดนะเจ๊จันจิรา แปดงวด หลุดหนึ่งงวด
แม่น
โอ้โฮ ก็ถือว่า
มัน
แม่นอยู่ดิพ่อ
มันหลุดอยู่แปดแปดนั่นล่ะ
เออ
แปดแปดนี่หลุด
ครับ
ต่อมาก็มาเฮ็ดเอาเคสแต่มาเข้าศูนย์เก่าเข้าเต็มๆน่ะ
ถึงว่าพ่อเท่าไรก็ไม่ขายเนาะ เพราะไม่รู้จะไปขายยังไงเนาะเพราะว่า
บ่อันนั้นอัน อันอันมันจะขายบ่ได้
เออ เพราะว่าท่านมาบอกแบบในจิตเราเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
โอ้ เป็นผมผมก็งงเหมือนกันนะ
งงงงแต่พอยังงงแต่พอยังงงอีกคือเก่าก็เลยว่าเออให้เพิ่นมาเฮ็ดเถาะดีกว่า
<chuckles> เออ ครับ
ให้เพิ่นมาเว้าเลยเพิ่นพอบ่เว้าอีกแล้วเรื่องขายเรื่องบ่ขายพอบ่เว้าแล้วอืม
แต่แต่แต่ในความรู้สึกของเราตอน ตอนที่ท่านลงมาคือสมองโล่งเลย
สมองมันโล่งครับจากจากเขาเป็นหวัดนี่จากสมบัติเขาเป็นหวัดนี่เขาไปถือยาอย่างนี้มันสิค่อยเมื่อยออกมันจะออกโลกนะมันก็สิเศร้าจังซี่นะ
ครับ แล้ว แล้วตอนที่ท่านจับมือเขียนนี่เรารู้สึกตัวไหมพ่อ?
ก็รู้สึกคือกันก็บางบางเที่ยก็อยากปีนกับเกียร์กับเราอยู่
ก็ฝืนอยู่
จากฝืนอยู่มันฝืนบ่ได้
อยากเขียนตัวนี้ แต่แต่
แม่นแต่เราได้พาเฮ็ดไปเออ
มันเขียนไม่ได้ เออ
โอ้ยดึงไปดึงมาดึงมาดึงไปก็คือแย่งกันนี่ล่ะ
ครับ
บางเที่ยเราก็ดึงใส่ไปใส่พุ่นก็ไปนำเราจังซี่นะ
ครับ
มันก็ดึงไปดึงมาถ้าทำบ่ได้เป็นชั่วโมงดอกนั่งเป็นชั่วโมงแหมเฮ็ด
นั่งเป็นชั่วโมงเลย
โอ้ยนั่งเฮ็ดอยู่
เพื่อเขียนอันเนี้ย
นั่นแหละจักสิเอาตัวนี้บวกตัวใด
โอ้ อย่างเยอะเลยนะเนี่ยเนาะ
เออ จักสิเอาตัวใดบวกตัวใดจักสิเอาไปลบตัวใดหารตัวใด
ครับ โอ้ <chuckles>
ยากอยู่เดะบ่ว่าเฮ็ดง่ายๆเดะ
ยากอยู่ครับ
ยากครับยาก
ทำไมท่านไม่มาบอกเป็นตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยคันมาบอกเป็นตัวก็มาบอกเด้อันนั้นห้าสี่หนึ่งอะไรมันหันมาบ่เข้าซ้ำนั่นเห็นบ่เนาะ
<laughs> ใช่
เออ
แต่ว่ารอบ รอบเมื่อกี้ฝัน เมื่อกี้ฝันว่าได้กล่อง สอง กล่องเหรอพ่อ?
แม่นกล่องสองกล่องเพิ่นมาเพิ่นมาบอกให้เลยว่าเอากล่องยาวๆมากล่องนี่เปิดก่อนเด้อ
ครับ
กล่องนี่เปิดนำหลัง
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่
เออ
เพิ่นก็สิเอามันเห็นเลขมันปีนบึบจังซี่แล้วก็สิเอามาบ่ให้มันปีนตัว
ครับ
ปีนนะเขาจอกสองหามันเป็นหาสองอันนี้แต่ซื่อๆกับเขาว่าถือว่ามันเข้าคือกัน เข้าข้างบนซ้ำ
คือคลิปพ่อนี่จะมีอยู่สองชุด ชุดแรกปล่อยก่อน แล้วก็อีกชุดที่สอง
แม่น แม่นเพิ่นเฮ็ดมาซั่น
ทำตามแบบความฝันเลยใช่ไหมพ่อ
เอาตามเป็นความฝันเลยล่ะ
ครับ
นั่นเป็นกล่องเป็นกล่องออกมาแล้วเพิ่นมาเฮ็ดซั่นบ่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 เชื่อกันมันว่าอันนี้ก็ว่าปล่อยแต่เดียวจังซี่เพิ่นก็สิให้มากล่องเดียว
ครับ
อันนี้มันสองกล่องมาหากัน
โอ้ ครับ
เพิ่นจับให้สองกล่องเพิ่นให้มากล่องเดียวมาเปิด
ดู ขอดูหน่อยครับพ่อเอาจากหลาย
นี่แหละ
ๆ ที่คำนวณเยอะ ๆ นะพ่อเนาะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ
นี่ล่ะ เหลืออยู่แค่นี้ครับแคปหน้าจอไว้
เออ เอา เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม
<laughs>
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พ่อสวาทนะครับ เหลืออีกชุดหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับได้อีกส่วนหนึ่งวันวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะครับ
ครับ
โอ้ก็ บนหรือล่างพ่อ
มันทุกเที่ยวไม่เคยออกบนนี่
บน กลับด้วย
กลับเรื่องกลับนั่นเอา
ไว้อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วแต่
แล้วแต่ เอฟ ซี
แม่นครับแม่น
เอาก็ลองดูนะฮะ
เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นแล้วว่าเป็นจั่งใด
เป็นแนวทางนะครับผม อ่ะขอบคุณพ่อครับผมสำหรับแนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับ